สวัสดีครับ ที่จะมารีวิว ตัวทำความเย็นให้โทรศัพท์มือถือสำหรับเกมมิ่ง ตัวนี้สั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ มาจากประเทศจีน ได้มาในราคา สองร้อยสิบเอ็ด บาท รวมส่งแล้ว แล้วก็รวมกับโค้ดลดต่างๆ ถือว่าคุ้มมาก เดี๋ยวเรามาดูกันข้างใน กล่องก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ปึ๊บ ภาษาจีน Made in China กล่องสวยงาม โอเค เรามาดูกันปึ๊บ เปิดออกมาก็จะมีตัวเครื่อง และสายชาร์จ โอเค และคู่มือที่เราอ่านกันเป็นประจำ โอเค ปึ๊บ อันนี้เครื่องก็จะ อันนี้เป็นด้านหน้าครับ ก็จะมีพัดลม ตัวนี้สวิตช์ เปิดปิด ปึ๊บปึ๊บ ได้สามระดับ อันนี้อยู่ตรงไหนนี้ปิด ตรงกลางนี้ ปึ๊บ อ่า ระดับที่หนึ่ง ปึ๊บ ระดับที่สอง ก็จะแรงขึ้นตามลำดับ ด้านหลังเป็นแผ่นสีเงินเงิน รู้สึกจะเป็น เอ่อ น่าจะอลูมิเนียมนะ น็อต โอเค เรียบร้อยดี แล้วก็ที่ยึดกับโทรศัพท์มือถือ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นสี สีอะไร สีเทา เงาเงา โอเค สวยดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ อ๋อ ด้านนี้ด้านล่างเป็นที่เสียบกับแหล่งพลังงาน เป็น Type C โอเค เอามาเสียบ ดูเสียบกับ power bank ของผม โอเค เสียบด้านนี้แล้วก็ อันนี้เสียบกับตัวเครื่อง ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวปิดก่อน อันนี้มันติดแล้ว ปึ๊บ เนี่ย ตำแหน่งด้านบน คือปิดมาตรงกลางปุ๊บ เปิดมาก็จะติด มีไฟติดพัดลมติด ตำแหน่งที่หนึ่ง โอ้ เปิดปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะครับ ยังไม่ถึงสิบวิ ตำแหน่งที่หนึ่งก็จะมีเสียงพัดลมแทบจะ ไม่ได้ยินเลย ระดับตรงนี้ ปึ๊บ พอเราสไลด์ลงมาล่างสุด ปึ๊บ เป็นตำแหน่งที่สอง ก็จะ พัดลมก็จะหมุนเร็วขึ้น ก็จะมีเสียงพัดลมดังขึ้นมานิดนึง ถือว่าแทบจะ ไม่ได้รบกวนการเล่นเกมอะไร แล้วความเย็นก็จะเย็นขึ้น เย็นขึ้นกว่าระดับแรกมาก น่าจะช่วยในการเล่นเกม ได้ดีสำหรับ โทรศัพท์เกมมิ่งที่ เครื่องมันร้อนเร็วอะอย่างนี้นะ เพราะว่าผมก็เล่นอยู่แล้วมันร้อนแล้วมันกระตุก ก็ลองสั่งมาลองจากจีนที่สั่งมาก็ประมาณสิบวัน เดินทางมาจากจีน ถือว่าคุ้มนะครับในราคา สองร้อยสิบเอ็ด บาทที่ผมได้มารวมส่ง แล้วก็ใส่โค้ดลดด้วย จาก ลาซาด้า ใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะแปะ ลิงก์ description ไว้นะครับ เผื่อเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆจะไปสั่งตาม โอเค วันนี้ก็ขอ จบรีวิวแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ